สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นกาแฟนะครับเพื่อนนี่ครับ บางคนไม่รู้จักต้นกาแฟเป็นยังไงนะครับ เคยกินแต่กาแฟ นะครับน้ำกาแฟนะครับ เคยกิน แบบนั้นแต่ไม่รู้ว่าจากต้นมันเป็นยังไงนี่ครับต้นกาแฟแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูใบครับเขียวสดมาเลยครับนี่ครับใบเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือต้นกาแฟนะเพื่อน อันนี้นี่ใกล้จะออกเมล็ดแล้วนะครับแบบนี้ นี่ครับดูลูกเขาครับนี่ครับ ดูใกล้นี่ครับเพื่อน นี่คือลูกกาแฟนะลูกเล็กนี่ลูกเล็กอยู่ครับ นี่ลูกใหญ่ตรงนี้ครับเพื่อนนี่ครับ นี่ลูกกาแฟนี่กำลังออกลูกเลยครับนี่เพื่อนนี่ครับลูกกาแฟนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลูกกาแฟนะครับเพื่อน นี่มันยังไม่สุกนะครับ สุกก็จะเป็นสีดำนะครับ สุกก็เป็นสีดำเขาก็จะเอาเม็ดในมันไปคั่วนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปทำบดเป็นกาแฟผงที่เรากินกัน อยู่ทุกวันนี้นะครับอันนี้คือลูกเขานะครับ นี่คือต้นครับเพื่อนๆต้นกาแฟนะครับอันนี้ครับ ต้นไม่สูงเท่าไหร่นะเพื่อนอันนี้สูงท่วม ประมาณท่วมหัวนะครับ180 เซนนะครับ ประมาณนี้นะออกลูกแล้วนะครับนี่ครับ ใบเขาสวยครับบางคนก็ปลูกเป็นไม้ประดับนะครับเพื่อน นี่ครับสวยงามครับเพื่อน นี่คือต้นกาแฟนะครับ ใบเขามีกลิ่นหอมมากเหมือนกาแฟเลยเพื่อน นี่ครับ นี่บางคนไม่รู้จักต้นไม่รู้จักลูกครับ นี่ครับนี่ลูกกาแฟนะครับเพื่อนๆสวยบางคนก็ปลูกเป็นไม้ประดับบ้านนะครับ นี่พามาชมนะครับ ต้นกาแฟ บางคนนี่กินอย่างเดียวไม่รู้จักว่าต้นมันเป็นยังไงนะครับนี่ครับผมพามาชมต้นจริงๆเขาเลยนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยนะครับเพื่อนๆที่บ้านนะครับทำเป็น นะครับสวนกาแฟก็ได้ครับเพื่อนๆผลพลอยได้ก็คือเอาเม็ดเข้ามาคั่วเป็นกาแฟกิน กาแฟสดนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ต้นกาแฟนะครับเพื่อนครับ